บินขึ้นไปแล้ว
ก็ 24 ชั่วโมงในแมป King Legacy EP 2
นี่อะไรกันตรงนี้ ยังมีให้ finish ชาร์จมาเต็มเลยว่ะ
วันนี้ผมก็จะฟาร์มอะไรวะ ไม้ มาไปเกาะ ปากไม้ เดี๋ยวก่อนผมจะไปถึงเกาะ
นี่ขอจับหัวดิ่งหน่อย
ไหน
ตบ
ได้ skill ต่อไปแล้ว
เหวี่ยงแขนเหวี่ยงแขนครับเหวี่ยงแขนครับ ลงไปเหยียบย่ำ เอาฮาร์พัตเตอร์มายิง นิ่มๆ
บินเร็วสิ
ลิง
เราจะเล่นไป
ได้ไหมเนี่ย เหมือนใช้ท่าไม้ตายไป
เรียบรับเขตขอโทษครับผมมันเผลอลงไป
มาเข้ามาได้ จริง
พายุไฟ
เสกเลย
เฮอริเคนสแลช
น่าจะได้ ของมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป
เฮอริเคนสแลช มีคนมาล่าผมอ่ะ
นี่มีกี่กล่อง แน่เลยนึกว่ามีอย่างอื่นด้วยครับ
กระโดดเลย
มีเลย ไปต่อไป ครับหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะครับหมดสำรวจหมดแล้วไม่มีแล้ว
ไป
อยาก
เฮอริเคนสแลช โทษทีครับ
ด่านหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ
บินไปหน่อย
ว่าช่วงนี้จะฟาร์มไปด้วย
ได้ยินเสียงเหมือนผลไดโนเสาร์เลยฮะ
เล่นแบบออนไลน์ไว้
มันฝาดแต่นะ
ไม่อยากเล่นกับคนอื่นอยากเล่นกับเพื่อนมากกว่า เต็มเลย โอ้ยผมลืมไปเปลี่ยนเป็น ง่ายกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลบ
ครับ
ปืนก่อกวนนี่ออกแล้วฉันเอง
โอเค
เฮ้ยพวกนี้มันมีเกาะสีฟ้าเราต่อยไม่เข้าครับ
เดี๋ยวผมฟาร์มถึงเลเวล 30 แป๊บนึง อาจจะมีเสียงอื่นมารบกวนด้วยนะ ผมฟาร์มถึงเลเวล30ละผมไปฟาร์มทาชิมิ ใช่ปะวะ
จัด
เออน่าจะใช่แหละ ใช้สูตรเดิมตายโดนสูตรเดิมตายนะ
ร้อยร่วงเหลือตัวนึง
โดนสูตรเดิมที่ผมจัดการสโมเกอร์ไป สูตรเดิมผมนี่ใช้ได้เลยนะอ๋อ
อะไรเนี่ย
สวยแล้วไง
เอาหายไปเลย เฮ้ยยังมีคนยิงอยู่อีกอะ
เอ้า
เปิดจุดอ่อนมัน
เกือบไม่รอดละดา
2 3 4ชาร์จใช้ทุกอย่าง
บสิ ฟ้า ให้มันยังไม่ดอกดาบเลยเนี่ยครับผม
ไปต่อย ไปเข้าไปต่อยมันโอ๊ย
ทำไมมันรู้สึกแปลกๆแล้วถ้าตายโบยบิน
เข้าไปร้อน ได้เวลา
ชื่อท่าโคตรน่ารักเลยอะ
โอ๊ยโอ๊ย
ไป ชาที่จัดการ แล้วก็อัพเป็น
ทองร่วงทองร่วง มานี่
ป้องกันด้วยละกัน
นี่ทำทองของฉันเหรอ finish finish ขอ finish ก่อนนะทุกคน เยี่ยม
เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าเป็นตัว
แล้ว นี่ซะเรียบร้อย
ดูดิ โอ้โหพุ่งสายทำไมไม่เอาขี่ก้อนเมฆสาย
ซ่อนตัว
ก้อนเมฆสายรู้สึกจะดูดีกว่าเยอะ ใช่
ไว้ครับเอาไว้
เดี๋ยวอัพเลือดแบบ
นี้ได้ครับครับ
ตอนก่อนที่จะเร็ว50ก็ อัพเลือดไปเรื่อยๆเลย
เนี่ยของพวกเนี้ย ได้แล้วครับเรียบร้อยตรงนี้หมดแล้ว
นึกว่าโคนไอศครีม
ดู
เอ๊ะใช่แต่ว่า
ผมก็
สอง
ชอบนะครับ ในเกมนี้เอา
อาจจะมีเสียงอะไรมารบกวนด้วยนะผมดูช่องคนหนึ่งอยู่
มาร์ค2
แต่ผมไม่บอกหรอก
5นะครับ
ให้ไปคิดเอาเองแล้วกัน ขึ้นต้นด้วย Y O Y O Y O
โอเนี่ยไม่มีเหมือนกันนะแต่ว่า
ที่ผมจำได้นะเพราะผมไม่รู้จักกันแหละทำไมผมถึงไม่บอก
มามี
เนี่ยผมรู้แค่ Y O Y O Y O อะไรนั่นแหละ
แล้วก็ไผ่ ให้มาไม่กี่คนเองอ่ะ โอเคฮัทก็ให้ของแรกนามานะครับ เกมก็แปลกๆกันนะ อย่าลบเดี๋ยวก่อนนะผม
สวย
เลย ไม่เอาดีกว่าผมว่า เดี๋ยวแล้วกันอันนี้เป็นท่าดิ่ง จะรุนแรงขึ้นทำลาย ท่านี้
แตก
ท่าเท่ เป็นท่าเท่ครับ
ตายไปซะ
กวาดลานก่อน เรียบร้อย
มันสู้อะไรกันอ่ะ
ครับรอบนี้ ดิ่งลงหาใครเนี่ย ดิ่งลงหา
ช่วงนี้ก็อัพเลือดแล้วก็ damage ผล
ต้องหาก่อนครับ เป็นไม่ได้ก็ต้องฟาร์มให้หมดนะพรุ่งนี้
ผมว่าแล้วมันต้องมีคนมาลากผมแน่เลย
ชัวร์ว่ะเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้จริงด้วยผมเห็นไอรอนแมนคนเดียว
สวย อีก8 รอบ
เข้าไม่ได้อะว่า เก็บของได้ยังไง ได้ ทางกัน ลง
ช่วยกันตีนะสำหรับเพื่อนแต่ทำไมมันยังไม่ดรอปดาบสักทีละเนี่ย
นี้ เลยว่าเกมนี้ระบบมันทำดีมาก ผมชอบเลย
งั้นตัดไปตอนที่ผมถึงเลเวล50 เลยแล้วกันนะ
บั๊ก มาก บั๊กคือ
บ๊ายบาย
มา
รอบสุดท้ายแล้วนะ
นี้ ยิงเลยครับเข้าตรงนี้ครับเข้าเรียบร้อยครับ
สวย
ลงไปข้างล่างครับ
โอเคไปขอกันได้
มีอะไรทำเฮ้ยมีกล่องว่ะเฮ้ยมีกล่อง ไม่ได้ ขอหน่อยขอหน่อย
แต่รู้สึกเอ๋เรือจะเร็วกว่า
ไหนอะ
โอ้โห คุณว่าได้ยินเสียงของไดโนเสาร์
ไป
ไดโนเสาร์วิ่ง
เฮ้ยแล้วเข้ายังไงอะ
อีก50เวลผมถึงจะสุ่มผลได้ อยากรู้เหมือนกัน
เข้าไม่ได้ว่ะ หรือว่าเราต้องเข้าไปทางใต้ไหม
งั้น EP หน้าสุ่มผลแล้วกันนะ เวลาวันนี้ก็
ไปครับ
ไม่ว่างสักพักก็ว่างอยู่นะตรงนี้ว่างมาก ก็น่าจะถึงเกาะบากี้
ไหนตรงนี้
ตีบากี้สัก 2-3 ตัวแล้ว
เฮ้ยเวลาเข้ากล่องนี้มันก็ไปเลยดิ ไม่ได้นี่แล้วอ่ะไม่ได้กล่องแล้ว
ก็ไม่ตีอย่างนั้นแล้วก็ไปตีอยู่หรือเปล่าไม่รู้สินะ
กล่อง แต่
ใครจะไปรู้เล่าแต่ผมอยากได้ผลแก๊สมากเลย
นี่แล้วนี่หว่ามัน กินตอนที่เราเข้ามา
ผมเคยได้ผลแก๊ส
แล้วเรากดเข้าไปแล้วออกไปไม่ได้แล้วไม่เป็นไรครับ
แต่มีคนบอกให้แล้วผมไปสุ่มได้ผลแสง
ช่าง มัน ฟาร์มรอบหน้าก็ได้
แล้วเขาบอกให้ผมกินผลแสง
เก็บกล่องซะหน่อย
งั้นผมไม่ เลย ก็บังคับให้กินด้วยนะ
นี้ไม่รู้จักเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชม
ถ้าผมไม่กินยังไงผมก็ต้อง
นี่ครับตีมาแต่ไม่รู้จัก
เอาให้คนอื่นอยู่ดี
มันจะเป็น Hawkeye หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ
ผมอยากเอาให้คนอื่นมากกว่า เพราะว่าถ้าให้คนอื่นแล้ว คนอื่นเขาก็ จะเอา
เนี่ย
ผลที่ผมต้องการมากที่สุด
ไป
แล้วเขาถือผลมังกรแล้วเขาบอกอยากได้
เจอ โอเค
ผลแสง มากกว่าผลมังกร
จะไม่ไปทางขวาครับเพราะฉะนั้นเราควรจะออกด้านซ้าย
แล้วเขาบอกให้เลือกผลอะไรก็ได้ ผมก็อยากจะเอาไปให้คนนั้นแต่
ซ้ายก่อน
คนที่
มีทาง
บอกให้ผมกินผลแสงนั้นบอกว่า
ทำไมเขาไม่คิดให้เราออกซ้าย
ไม่
ไม่มีหาอะไรเลย
ห้าม เลย
ให้เราไป
ผลโปรดที่ว่าไม่ได้
เราจะออกนี่เราทางนู้น
ผลโปรดผมนะ ผลโปรดเขาแหละ
นะครับ มันมีทางให้
งั้นผมก็ต้องกินนะไม่งั้นเขาก็จะบังคับให้ผมกินแล้วก็เติม
ทางซ้าย
บางทีผมไม่อยากเติมเลยนะ เนี่ยข้อเสีย
ทางแยกอะไร โอ้
ไป
ได้เกาะมา สวยเปลี่ยนเลยดีกว่า ไม่ดีนะครับ
ตายซะ
ได้
เรียบร้อย
เกาะมานะครับแต่ damage ก็จะลดลงก่อนแล้วกัน
น่าจะตีบาร์กี้สัก
หลัก
2-3 ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่ค่อยให้อยาก damage ลดแน่เลย
สำหรับ EP นี้ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมตีบาร์กี้ได้เลยเลยกัน
ร้อย ตรงนั้นไม่เฮ้ยฉีดยุง
โอเค
มาแล้วครับ
ก็มาตีบาร์กี้ได้แล้วนะ
การฉีดยุงนี่ไง
ตอนแรกผมนึกว่า
หมดแล้ว
80นะ
หมด
แต่ที่จริงมัน 75 นะ
หมดแล้ว
ผมโดนหลอกมาเยอะแล้วล่ะผมก็เลย
เตอร์ เตอร์ เป็น เล่นมันก่อน
ผมโดนหลอกหลายรอบแล้ว
เฮ้ย ลบ
ทั้งวันนี้ตอนเช้านะผมเล่นอีกรหัสหนึ่งนะสำหรับคิงพีค
ทำอะไร ครับ ทำอะไรครับ มาดิ ร้อย
ไปกว่าเรา
มันยังโผล่มาอีก
เมื่อก่อนเรา
ยังโผล่มาอีก
75 ตอนนี้โอ้โห
หมดยัง อีกเหรอ
180หลอกผมอ่ะ
ช็อตนะครับช็อตใครก็ไม่รู้
ผมก็อยากใช้รหัสนั้นมาเป็น
อะไร
24ชั่วโมงใน
ไป 1 2 3 4เสยขึ้นเฮ้ยบล็อกเอาบล็อกไม่ทันแต่ไม่เป็นไรมีโล่
King Legacy แต่ ก็น่าจะรู้นะ
อยู่ที่ตัว
ผมปั้นไปแล้วอ่ะ
แพรรี่ เฮ้ยอะไรทำอะไรเฮ้ยโอ๊ย อะไรอยู่ดีๆมันก็สไลด์ไปสไลด์มาวะ นี่อยู่ได้ หมดซะ
ครับ
โอ้สนุกไม่เนี่ยผมว่ามันยังไม่หมดครับ
โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มจนถึงเกาะ
มันยังไม่ slow นี่ไง ถ้ามัน
นู่นเลยนะนู่น
ท้ายมันต้อง slow นี่ไงเรียบร้อย slow แล้วเอาที่มันงอกไปเหรอ
เกาะที่มีคน เกาะที่มีลูกศรสีเขียว
เอาเลย
รวมกัน3อันนั้นน่ะ
จัดการเลยเพื่อนฉันขอ
3 หรือ 4 หรือ4 หรือ
เนี่ย
3นั่นแหละ เดี๋ยวผม
ถ้ามีสี่ที่เราต้องหาก่อน
ขอตัวฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ
1 2แล้ว
เดี๋ยวผมกลับมาแน่นอน
ถ้าเราไม่ไหน มีอีกมีคนยิงอยู่ไกลๆเนี่ย
โอเคฟาร์มเสร็จละ
มานี่
ฟาร์มเสร็จเร็วไปหน่อยนะเพราะมีคนมาช่วยผมแล้ว
1 2 3เจอจรวด นี่ไง ยังอีกเหรอยังอีกเหรอ
ผมกลับ ไปเกาะแป๊บนึง
เคลียร์ ยังอุ้ยเคลียร์แล้วนี่เฮ้ยหมดยังอ่ะหรือว่าเราต้องทำลายอีก
โอเค ผมจัดการไปแล้ว
ทำลายหมดไหมทำลายหมดแล้ว
ผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปสุ่มผลนะ
เหลือแล้ว ว่าภารกิจมันบั๊กอีกแล้วเนี่ย
แต่เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนไปแล้วล่ะ
ชอบมันบั๊กอ๋อมีเฮ้ย
แต่ก็ดูทรงเพื่อนน่าจะไหวนะ
ไม่ได้บั๊กไม่ได้บั๊กอันนี้หลอดเอง
ผมอยากเพื่อนมาช่วยนะ
อันนี้หลอดไปเองอันนี้หลอดไปเองครับ
เขาก็เลยเร็วขึ้นนิดหน่อย
หลอดไปเอง นี่ โอเค
เราจะสุ่มผลกัน 4 คน
ไป
เราจะได้หรือเปล่าอะครับ อีดี เฮ้ย
ลงเลยลง
เฮ้ย
หลบได้หลบได้อย่า
เฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย
ได้นะครับ
เฮ้ย มันหายน่ะ
โคตรมันเลยว่ะ
เฮ้ย
ทั้งมันทั้งเท่
โอ้โห ให้ตายเถอะ ช้าขนาดนี้นึกว่าเต่าเนี่ย
โอ้ บอกเลยว่า
มาเดี๋ยวผมสุ่มผล
ได้ของมาเพียบเวล30เพียบเลยว่ะและตอนนี้ครับไอรอนแมนของผมก็มีพลัง 30 แล้วอ๋อว่าโหวันนี้จากเท่าไหร่วะจาก20นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ด้วยกันเลยครับไหลยาวไปนะครับไม่ได้เล่นเกมฮีโร่แบบ
ผลที่หนึ่ง เกลือ ผลที่สอง
นะครับในเกม นะครับผมอยากเล่นเกมอื่นบ้างกันเพราะว่าตอนนี้ก็เกมดัดก้าสตูดิโอนะครับ
พอได้ แต่ผมอยากได้น้ำแข็งนะ
Demon Slayer นะครับก็วันที่ 15 ตุลาคมที่จะ
โอ้โหเกลือ
ได้เลยวันนี้เรามาเป็นฮีโร่กันเรียบร้อยเป็นไอรอนแมนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
และผลสุดท้าย เกลือหมดทุกอันฮะยกเว้นหนึ่งอัน เกลือแบบนี้วะเดีย ผลเกลือ3เกลือโคตรเลยฮะ ได้ผลดีมาเป็นบาเลีย บาเลียดีอยู่นะ ดีอยู่นะไม่ใช่ โคตรดีนะ ดีอยู่ดี แต่ผมจะกินน้ำแข็งนะ ผลน้ำแข็งอ่ะได้เป้าได้เป้า เป็นผลน้ำแข็งที่ดีก็เลยอยากได้ นี่นะ บาลีบาลีโนมิ เกลือ งั้นถ้าเพื่อนส่งได้ผลน้ำแข็งแล้วผมขอนะ เดี๋ยวผล อันนี้เตรียมตัวแรก ผลพระพุทธองค์เกลือของผมกันเนี่ย ระเบิด โอ้โห เกลือเหมือนผมเลย Very good โอเค EP นี้ก็ มีเวลาว่างพอนะ เวลาว่างก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเยอะ ก็ทิ้งรวมกันเลยเพื่อน ความเกลือมาเยอะนะ ความเกลือโคตรเกลือเลย เกลือรวมกันนะ เฮ้ยกินผลนะ ผลกระจอกไปกินมันทำไม เป็นไงเพื่อนโว้กาวิตี้ว้าว very good ขอฮะขอผมขอนะ ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อย ผมขอเถอะผมขอ กาวิตี้ผมขอเถอะ ผมอยากได้ ผมขอเถอะครับ เฮ้ย คนนี้ได้ไม่นะ ไม่ ไอ้นี่มันโหดเลยอย่าให้มัน ใครมันกินหุ่นบาเลียวะ ผมขอละครับ พี่ครับผมขอเถอะกาวิตี้ พี่ครับผมขอกาวิตี้เถอะ อือฮึ ผมขอกาวิตี้เถอะครับพี่ กาวิตี้โอเค ได้นะเดี๋ยวผมเอาอีกรหัสหนึ่งมาสุ่มแน่นอน ผมขอตัวไปฟาร์มรหัสนั้นก่อนแล้วกันนะครับ EP นี้จบแล้วเพียงเท่านี้แล้วกัน EP หน้าไว้ ในแบบเอ้ยอะไรวะ อะไรวะ ในแมป King Legacy จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ EP 2อาจจะไม่ยาวมากครับแต่จริงยาวเป็นชั่วโมงเลยโว้ย ผมฟาร์มเป็นชั่วโมงเลยนะ โอเค EP นี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ EP หน้า ผมจะ ไปเกาะอะไรดีวะ EP หน้าเดี๋ยวผมจะไปเกาะมนุษย์เงือกให้ได้เลยมนุษย์เงือกที่ว่าหมายถึงอาลองปาร์กนะ EP หน้าผมจะไปอาลองปาร์คให้ได้เลย EP นี้ก็ ไปถึงเกาะนู่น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 แล้วนะ โอเค EP หน้า ผมจะมา EP หน้านะ ผมจะไปที่เกาะอาลองปาร์คให้ได้เลย เพราะรหัสนั้นอ่ะผมฟาร์ม2วันได้เลย ผมฟาร์ม2วันเท่านั้นนะไปเกาะอาลองปาร์คได้ละ ได้ยินว่ามันอัปเดตผมก็เลยรีบฟาร์ม ปิงฮะอะไรวะ ปิงฮะเรียบร้อยโอ้โห มันได้กราวิตี้ จากคนที่ มีคนให้ กับ มันสุ่มได้ very good อะไรวะ ขอเถอะเพื่อน นายจะไม่ให้เราจริงดิเพื่อน แล้วมันกระโปงนะเว้ยมันโอเค EP นี้จบละ เดี๋ยวผมบอกอะไรให้ ผมจะแจกรหัส ผมเห็นว่าแมป King Legacy นะ ผมก็เลยมา ลงแล้วก็ถ่ายคลิปแมป King Legacy 24 ชั่วโมง ก็ EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อีกไม่เดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกนะ EP หน้า ผมจะ ไม่บอก EP เอ้ย EP หน้าผมจะเอาพลังที่แข็งแกร่งให้ได้เลย ไม่รู้สิพลังที่แข็งแกร่งจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมขอเดาไว้ล่วงหน้าอาจจะได้ก็ได้ใครจะไปรู้ อาจจะนะอาจจะ EP นี้จบแล้ว มีอะไรจะบอกว่าอีกไม่นานเดี๋ยวผมจะลงอีกไม่นานเนี่ย ผมก็จะแจกรหัส3รหัส มีรหัสเทพสัก2รหัส มีรหัสเทพ1รหัส เกลือ3รหัส4รหัสนะครับผม รหัสเทพขึ้นแบบอะไรนะเป็นของแมปออสตาร์แล้วกัน เดี๋ยวผมจะแจกแน่นอน รอดูก็ได้เลย EP นี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม EP หน้าไว้เจอกัน บ๊ายบาย ขออะไรยังวะ200ไลค์แล้วกัน200มาขออะไรมาก ให้เกียรติผมด้วยผมลงไปชั่วโมงแล้วนะ แต่ทั้งที่มันประมาณ10-30 นาทีนะ ถ้าผมตัดอะ โอเคผมไม่มีเวลามากถึงขนาดนั้นละเดี๋ยวผมต้องไปตัดต่อคลิปอีก โอเคบายบายบีบี